สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงซึ่งคลิปนี้ก็เป็นการอ่านไพ่พยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่สี่พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นดวงของผู้เกิดทั้งเจ็ดวันเกิดนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณการกดแชร์กดไลค์การกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับขอบคุณในคำคอมเมนต์ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่นะครับถ้ายังไม่ได้กดติดตามไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสักคนนะครับขอบคุณครับ การอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงของผู้เกิดทั้งเจ็ดวันเกิดเป็นดวงรายวันนั้น ไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะครับว่าเป็นดวงของผู้หนึ่งผู้ใดในการอ่านคำพยากรณ์ที่ออกมาจึงอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าอาจจะไม่ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับรับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นแนวทางของท่านเท่านั้นก็พอนะครับ การที่เราจะทำอะไรเพียงเรามีกำลังใจ ก็ย่อมจะมุ่งสู่เป้าหมายได้สำเร็จง่ายดายนะครับ ขอบคุณครับ ดวงของผู้เกิดวันอาทิตย์หรือชาววันอาทิตย์นะครับ Three of Wands สามไม้เท้าในเรื่องของการงานของชาววันอาทิตย์วันนี้นะครับ ในเรื่องของการเจรจาตกลงกันในเรื่องของธุรกิจการงานที่จะเกิดขึ้นนะครับ การนำความคิดหลายๆแนวจากการพูดคุย การประสานงานที่ดีการคุยเจรจาตกลงกันก็จะเกิดผลที่ดีนะครับประสบผลสำเร็จได้เป็นอย่างดีเป็นที่น่าพึงพอใจนะครับ Nine of Wands อัศวินถือไม้เท้าในเรื่องของการเงินของชาววันอาทิตย์นะครับด้วยความขยันบากบั่น ด้วยความพยายามที่จะสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นให้มีเข้ามานะครับกับภาระหน้าที่ที่จะต้องจ่ายที่รออยู่ การพูดคุยเจรจาการใช้วาจาสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นอย่างงอกงามให้กับชาววันอาทิตย์ได้ดีนะครับ แต่ไม่มีเงินเข้ามาได้รับนั้นเป็นที่น่าพึงพอใจนะครับ Seven of Cups เจ็ดถ้วยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาววันอาทิตย์นะครับชาววันอาทิตย์คนโสด ที่ยังต้องเลือกเยอะนะครับเลือกต่อไปอีกนาน ก็ยังจะไม่ได้ตกลงปลงใจที่จะฝากความรักฝากหัวใจไว้กับผู้ใดนะครับก็ยังใช้ความมีเสน่ห์ในการที่จะสรรหาต่อไป ทั้งที่คบพบเจอกันและก็ทั้งที่คุยในทางออนไลน์นะครับ แต่ในใจของชาววันอาทิตย์นั้นก็ยังฝันเอาไว้ว่า สักวันก็คงจะได้เจอรักที่ดีๆสักคนนะครับ ในเรื่องของ เอ่อ คนมีคู่ก็ระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีการแบ่งปันใจกันเกิดขึ้นนะครับหรืออาจจะมีคนที่สามที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องในความรักความสัมพันธ์อาจจะเกิดขึ้นได้ในวันนี้นะครับ ก็ดูแลความรักกันด้วยหัวใจนะครับความรักจะได้สุขสดชื่น ในเรื่องของสุขภาพนะครับระวังการทำงานกลางแจ้งนานๆนั้น ก็อาจจะทำให้เกิดอาการหน้ามืดตามัวหรืออาการเป็นลมได้นะครับแต่ส่วนมากก็ร่างกายสุขภาพแข็งแรงดีนะครับก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์การงานดีการเงินดีพบเจอรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับหรือชาววันจันทร์ดวงของชาววันจันทร์นั้น Eight of Wands แปดไม้เท้านะครับในเรื่องของการงานของชาววันจันทร์นะครับก็เป็นช่วงวันเวลาของการสร้างงานสร้างผลงานให้เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานตำแหน่งประจำหรือว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับหรือว่าจะเป็น งานอดิเรกก็ตามนะครับที่อาจจะนำมาสร้างเป็นอาชีพเกิดขึ้น การงานก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสร้างโอกาสในการสร้างเงินสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นอย่างงามๆนะครับบางคนก็จะมีการติดต่อ ในการทำธุรกิจกับชาวต่างชาติหรืออาจจะไปทำงานในต่างประเทศนะครับหรืออาจจะไปสร้างธุรกิจขึ้นในต่างประเทศก็ได้นะครับ บางคนก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะครับทั้งกับผู้ที่ไม่มีงานทำก็อาจจะมีงานเข้ามาให้ได้ทำอาให้ทำให้มีรายได้เข้ามานะครับ ผู้ที่ งานประจำอยู่แล้วก็อาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีการเพิ่มเงินเดือนขึ้นนะครับ ธุรกิจการงานก็มีการเติบโตแบบพลิกสถานการณ์ได้เช่นกันนะครับ The Sun ในเรื่องของการเงินของชาววัน จันทร์นะครับการเงินวันนี้ ก็เป็นเวลาที่ดีๆนะครับที่จะมีเงินเข้ามาให้ชาววันจันทร์นั้นได้รับ ตั้งเงินจากการทำงานหรือเงินที่อาจจะเกิดจากโชคลาภดีๆที่จะได้รับเงินก้อนโตๆขึ้นนะครับ ที่บางคน อาจจะเป็นคนรักหรือบุตรหรืออาจจะเป็นหลานหรือบริวารหรือคนใกล้ชิดนะครับที่อาจจะนำข่าวดีเรื่องโชคลาภเรื่องเงินทองเข้ามา ให้กับชาววันจันทร์นั้นได้รับนะครับ Ten of Pentacles สิบเหรียญในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนโสดก็อาจจะได้พบรักขึ้นกับคนที่มีฐานะดีดูภูมิฐานนะครับ มีการงานที่มีความมั่นคงดี ซึ่งอาจจะเป็นรักที่จะพัฒนาไปสู่การเป็นครอบครัวได้ในอนาคตนะครับส่วนคนที่มีคู่ชีวิตก็มีความสุขมีความอบอุ่นกายใจนะครับมีความมั่นคงสมบูรณ์ดี วันนี้ก็อาจจะได้เงินหรือของฝากหรืออาจจะ ได้รับคำพูดดีๆที่ดีต่อใจนะครับที่คนรักนั้นอาจจะมอบให้เกิดขึ้นในวันนี้ก็ได้นะครับ ในเรื่องของสุขภาพนะครับก็มีความแข็งแรงดีส่วนคนที่มีอาการป่วยอยู่ก็จะได้รับการดูแล ได้รับกำลังใจที่ดีนะครับและก็จะเป็นสุขภาพที่ดีขึ้นและก็จะหายในเร็ววันนะครับก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับ ก็ขอให้ชาววันจันทร์การงานดีการเงินดีพบเจอรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ดวงของชาววันอังคารหรือผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ Nine of Pentacles อัศวินถือเหรียญในเรื่องของการงานของชาววันอังคารนะครับงานวันนี้ที่มีการวางแผนอย่างรอบคอบการทำงานด้วยความรัดกุมนะครับด้วยสติและก็ปัญญา กล้าพูดกล้าทำกล้าแสดงออกนะครับก็สามารถที่จะทำให้งานนั้นออกผลงานมาในทิศทางที่ดีเกิดผลรายรับ เกิดผลกำไรอย่างงอกงามดีนะครับงานก็สู่เป้าหมายสู่ความสำเร็จสมหวังดังตั้งใจนะครับบางคนก็อาจจะมีการคิดที่จะนำเงินที่มีเก็บออมนั้นออกมาลงทุนนะครับหรือบางคนก็มองหาแหล่งเงินทุน เป็นผู้ที่มีเป้าหมายชัดเจนนะครับในเรื่องของการที่จะหาเงินสร้างงานนะครับ The Hierophant ในเรื่องของการเงินของชาววันอังคาร การเงินเส้นทางทางการเงินนั้นวันนี้ที่เข้ามานั้นอาจจะไม่โดดเด่นมากนักนะครับแต่ก็ไม่ได้ขัดสนแต่อย่างใด มีเงินใช้จ่าย บางคนก็อาจจะได้นำเงินไปทำบุญได้ตามใจปรารถนาได้ด้วยนะครับ Four of Pentacles สี่เหรียญในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาววันอังคารนะครับชาววันอังคารคนโสดกับความรักที่ ยังไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงออกนะครับหรืออาจจะ คนโสดบางคนที่อาจจะสนใจอยู่กับเรื่องของเงินทองทรัพย์สินที่ จะมี จะได้อยู่มากกว่านะครับก็เลยอาจจะไม่มองหาความรักสักเท่าไหร่นะครับส่วนคนที่มีคู่ ก็อาจจะมีอารมณ์หึงหวงเกิดขึ้นได้นะครับในวันนี้หรือรักเงินทองรักทรัพย์สินมากกว่าคนรักก็ได้ก็อาจจะไม่ค่อยใส่ใจดูแลในความรักความสัมพันธ์มากนักนะครับ ในเรื่องสุขภาพชาววันอังคาร ก็ให้ระวังอาการปวดตาม ข้อต่างๆนะครับของร่างกาย และก็ส่วนใหญ่นั้นสุขภาพก็แข็งแรงดีนะครับ ก็ให้ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับก็ขอให้ชาววันอังคาร การงานดีการเงินดีพบเจอรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ดวงของผู้ที่เกิดวันพุธหรือชาววันพุธนะครับ Four of Cups สี่ถ้วยในเรื่องของการงานของชาววันพุธนะครับ อาการของความเบื่อเบื่อกับงานที่ทำนะครับอารมณ์ของจิตใจที่สับสน หรืออาจจะมีการคิดเครียดมีความกังวลที่ทำให้ใจนั้นรู้สึกห่อเหี่ยวกับเรื่องของ งานหรือบรรยากาศของการทำงานนะครับที่ทำให้ห่อเหี่ยวรู้สึกท้อแท้ ก็อยู่ที่จิตใจของชาววันพุธนะครับที่จะรับความรู้สึกกับสถานการณ์เหล่านั้นด้วยใจที่ห่อเหี่ยวหรือว่าจะรับมาด้วยความสดชื่นนะครับ แล้วก็มองในแง่ดีๆมองใน คิดในทางบวกๆนะครับแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำ ค่อยๆแก้ไข อันไหนจะดีกว่ากันนะครับ The Tower ในเรื่องของการเงินของชาววันพุธนะครับวันนี้ชาววันพุธก็ต้องตั้งสติรับกับสภาวะของการเงินที่อาจจะไม่เป็นดังใจคิด เกิดขึ้นก็ได้นะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้นแบบฉับพลันทันด่วน แต่ก็ เป็นไปได้ทั้งในทางที่ไม่ดีและก็เป็นไปได้ในทางที่ดีได้เช่นกันนะครับ Four of Swords สี่ดาบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาววันพุธนะครับ ความรักของคนโสดก็อาจจะคิดนิ่งคิดพักในเรื่องของ การที่จะหารักพักเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับถ้าอะไรต่ออะไรนั้นยังไม่อำนวยโอกาส ให้ในเรื่องของการที่จะมีรักนะครับส่วนคนที่มีคู่ถ้ามีปัญหาต่อกันในความรักความสัมพันธ์นะครับก็ควรที่จะหาพื้นที่ ที่เป็นส่วนตัวของแต่ละฝ่ายนะครับให้นิ่งๆเอาไว้ก่อนเมื่อใจทั้งสองฝ่ายดีขึ้น จึงค่อยมาคุยค่อยมาปรึกษาหารือกันก็น่าจะดีกว่านะครับในเรื่องสุขภาพก็ให้ระวังในเรื่องของ อุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะกับของแหลมของมีคม ถ้าไม่ระมัดระวังก็อาจจะเจ็บตัวได้เช่นกันนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับก็ขอให้ชาววันพุธการงานดีการเงินดี พบเจอรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ดวงของผู้เกิดวันพฤหัสบดีหรือชาววันพฤหัสบดีนะครับ Three of Swords สามดาบนะครับในเรื่องของการงานของชาววันพฤหัสบดีนั้นวันนี้ชาววันพฤหัสบดีต้อง ดูแลควบคุมสติอารมณ์ดีๆนะครับที่อาจจะทำให้เครียดหงุดหงิดเกิดขึ้นได้ที่อาจจะเกิดขึ้นในที่ทำงานนะครับที่บางทีอาจจะไปมีปากมีเสียงทะเลาะกับคนในที่ทำงานได้นะครับหรือไม่ก็เพื่อนๆร่วมงานในที่ทำงานนะครับอาจจะเกิดการผิดใจกันขึ้นเกิดขึ้นก็ได้นะครับ ถ้าใจของชาววันพฤหัสบดีเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือไปคล้อยตามไปด้วยนะครับก็อาจจะทำให้การงานนั้นเกิดเสียหายขึ้นได้เช่นกันนะครับ Ten of Wands สิบไม้เท้านะครับในเรื่องของการเงินของชาววันพฤหัสบดี งานที่ต้องทำมากนะครับที่จะทำให้ได้มีรายได้ให้มีรายรับเงินเข้ามามาก ที่ต้องขยันต้องอดทนนะครับเพราะว่ารายจ่ายกับภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบดูแลนั้นก็รออยู่มากมายเช่นกันนะครับ Eight of Swords แปดดาบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาววันพฤหัสบดีนะครับ คนโสดวันนี้ที่ยังต้องโสดต่อไปก่อนนะครับที่ยังมองไม่เห็นเส้นทางของความรัก ที่จะเกิดขึ้นให้กับชาววันพฤหัสบดีนะครับส่วนคนที่มีคู่ ที่สถานการณ์ความรัก ที่เกิดขึ้นนั้น ดูน่าจะอึดอัดใจนะครับที่จะไปต่อก็ไปไม่ได้ ไม่เกิดความสุข ครั้นจะหันหลังกลับก็ไม่ได้เช่นกันนะครับเข้าตำราที่ว่าจะคืน ก็ไม่เข้าครั้นจะคายก็ไม่ออกนะครับ ก็ทำได้ดีก็เพียงเฉยๆไว้ก่อนเท่านั้นเอง ในเรื่องสุขภาพนะครับชาววันพฤหัสบดีระวังในเรื่องของสายตากับการมองเห็นนะครับ ระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับหัวใจนะครับและก็การปวดเมื่อยจากการทำงานหนักการทำงานมากนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีการงานดีการเงินดี พบเจอรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ดวงของผู้เกิดวันศุกร์นะครับหรือชาววันศุกร์ Six of Cups หกถ้วยในเรื่องของการงานของชาววันศุกร์นะครับการงานวันนี้ชาววันศุกร์นั้น งานเก่าๆหรือสิ่งเก่าๆที่อาจจะได้นำกลับขึ้นมาทำกันใหม่อีกครั้งอีกหนนะครับที่บางงานที่เคยทำเอาไว้แต่ก็ยังไม่ยังไม่บรรลุผลนะครับยังไม่ถึงเป้าหมาย แต่อาจจะได้มีการพักค้างเอาไว้ก่อนนะครับก็อาจจะได้เวลาที่จะนำย้อนกลับมาสานต่อใหม่ให้เกิดความสำเร็จขึ้นนะครับ หรือบางคนก็อาจจะได้ร่วมทำงานกับเพื่อนเก่าก่อนในอดีตนะครับ หรือบางคนที่ออกจากงานเดิมงานประจำแล้วก็อาจจะมีการไปใช้ชีวิตไปทำธุรกิจส่วนตัวในถิ่นบ้านเกิดเกิดขึ้นก็ได้นะครับหรือไปในที่ที่เคยอยู่เคยอาศัยมาก่อนในอดีตก็ได้นะครับ Eight of Swords หนึ่งดาบในเรื่องของการเงินของชาววันศุกร์นะครับเส้นทางการเงินใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับชาววันศุกร์ หรืออาจจะมีการจัดการในเรื่องของระบบระเบียบในการใช้จ่ายเงินนะครับที่จะให้เกิดความรอบคอบรัดกุมยิ่งขึ้น เพื่อจะ ให้เป็นในการแก้ปัญหาในสภาวะการเงินของชาววันศุกร์ก็ได้นะครับ Ten of Cups สิบถ้วยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาววันศุกร์นะครับ ความรักของ คนโสด ก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกใจที่พร้อมจะสร้างครอบครัวด้วยกันในอนาคตอาจจะเกิดขึ้นได้ในวันนี้นะครับที่จะได้พบเจอกัน ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะครับความรักก็ดูจะสุขสดชื่นดีมีความหอมหวานนะครับที่ได้มีเวลาคลุกคลีอยู่ด้วยกันก็ทำให้มีความอบอุ่นกายใจต่อกันและกันเป็นอย่างดีนะครับในเรื่องของสุขภาพ ก็มีความแข็งแรงดีนะครับใครที่มีอาการป่วยอยู่ ก็จะได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะครับจะหายในเร็ววันเร็วคืนนี้นะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์การงานดีการเงินดี พบเจอรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ดวงของผู้เกิดวันเสาร์หรือชาววันเสาร์นะครับ The Magician ในเรื่องของการงานของชาววันเสาร์นะครับวันนี้ อาจจะมีการเริ่มต้นงานใหม่หรือว่าได้ริเริ่มริเริ่มโปรเจกต์โครงการใหม่ๆขึ้นนะครับที่จะเป็นช่วงเป็นช่องทางใหม่ที่จะมีการหาเงินสร้างรายได้ให้เกิดขึ้น บางคนก็อาจจะมีการเดินทางไปต่างถิ่นนะครับเพื่อที่จะไปรับงานที่อาจจะเกี่ยวกับการใช้คำพูดใช้วาจา อย่างนักพูดนักวิทยากรหรือบางคนก็อาจจะไปเป็นครูไปประจำตำแหน่งขึ้น เพื่อรับหน้าที่เกิดขึ้นก็ได้นะครับ Five of Cups ห้าถ้วยนะครับในเรื่องของการเงินของชาววันเสาร์นะครับ ชาววันเสาร์วันนี้อาจจะเกิดสภาวะการเงินขึ้นที่ รายรับกับรายจ่ายนั้นอาจจะไม่ค่อยสมดุลกันนะครับที่ บางทีวันนี้จ่ายเก่ง ใช้จ่ายเงินมากนะครับมากกว่ารายรับที่มีเข้ามาก็อาจจะทำให้ไม่เพียงพอกับสิ่งที่ต้องการจะซื้อก็ได้นะครับ บางทีวันนี้ก็อาจจะเกิดความท้อแท้ที่อาจจะหาทางออกกับเรื่องของการเงินไม่ได้นะครับ ก็ขอให้มีความรอบคอบมีการวางระบบ ในเรื่องของการเงินที่ดีนะครับ Eight of Cups แปดถ้วย ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาววันเสาร์นะครับคนวันเสาร์ที่โสด ก็อาจจะรู้สึกเปลี่ยวเหงานะครับที่ไม่มีความรักก็มาเติมเต็มให้กับหัวใจที่จะทำให้หัวใจสดชื่นนะครับ ส่วนคนที่มีคู่ก็อาจจะขาดความสุขในความรักความสัมพันธ์นะครับที่วันนี้มีความรู้สึกว่า ความรักนั้นดูจะจืดชืดนะครับบางคนก็อาจจะหันหลัง ให้กับความรักในวันนี้นะครับเพื่อที่จะเดินทางออกนอกบ้านไปเพื่อที่จะไปเสาะแสวงหาความสบายใจเกิดขึ้นก็ได้นะครับ ในเรื่องสุขภาพนะครับชาววันเสาร์ก็ระวังในเรื่องของสุขภาพใจนะครับที่อาจจะคิดมากหลายๆเรื่องทั้งเรื่องเงินเรื่องการ ความรักก็ตามนะครับ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับ ก็ขอให้ชาววันเสาร์การงานดีการเงินดี พบเจอรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ การอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นดวงของผู้เกิดทั้งเจ็ดวันเกิด ผมหมอยุนก็ได้อ่านครบทั้งเจ็ดวันเกิดแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหมอยุนนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ